dtac App Review ในวันนี้มาแนะนำแอปพลิเคชันที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยรู้จักมาแล้วบนระบบปฏิบัติการ iOS แต่ตอนนี้ได้พัฒนาสำหรับใช้งานในระบบ Android แล้วค่ะ หลังจากรอมานานถึง 1 ปี แอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า Cinemagram ค่ะ Cinemagram เป็นแอปพลิเคชันที่หน้าตาการใช้งานจะคล้าย ๆ กับ Instagram ที่หลาย ๆ คนคุ้นเคย แต่แตกต่างที่ว่า Cinemagram จะโพสต์ภาพแบบไฟล์ GIF หรือภาพเคลื่อนไหวแบบสั้น ๆ ไปดูกันเลยค่ะ เข้ามาก็เริ่มสร้าง Account ก่อน โดยสามารถสมัครผ่าน Facebook Twitter หรือทางอีเมลก็ได้ ทีนี้ก็เริ่มใช้งานได้เลยค่ะ เข้ามาใน Camera กดค้างไว้เพื่อบันทึกภาพ หรือถ่ายทีละภาพแล้วนำมาต่อกันก็ได้ แอปพลิเคชันก็จะทำการบันทึก และสามารถใส่ฟิลเตอร์ซึ่งมีให้เลือกหลายแบบ เลือกเครื่องหมาย เพื่อเข้ามาแก้ไข effect Loop ให้มูฟวนรอบหรือย้อนกลับ ควบคุมการเคลื่อนไหวให้ช้าหรือเร็วได้ตามต้องการ หรือ mask สร้างกรอบภาพก็ได้ค่ะ เมื่อพอใจแล้วก็เลือก เพื่อบันทึก ใส่ Caption ใต้ภาพหรือ tag สามารถเลือกแชร์ให้เพื่อนๆดูตาม Social Network ก็ได้ค่ะ เข้าไป Follow เพื่อนๆเพื่อดูความเคลื่อนไหวการอัปเดต หรือจะกดไลค์คอมเมนต์เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็สามารถทำได้ มาโพสต์รูปเคลื่อนไหวแบบ Create Create ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันค่ะ